เสียไปนะฮะ
ได้ข่าวว่าเต็มอยู่เต็มมาเต็มอยู่คนเดียวเลยนะมา
อ่าฮะ
ครับผม
ในฐานะที่อายุน้อยสุดนะครับผม
นะครับตรงนี้เลยอยู่ตรงกลาง
ครับผมก็ เรายังไงดีเราจะให้อันนี้ no script เนี่ยนะฮะเราจะให้พูดทีละคน
เดี๋ยวนะพี่ขอหมวกเลยครับเดี๋ยวภาพไม่สวย
คือ
เดี๋ยวมันเสียไปตั้งแต่แน่นเมื่อกี้แล้ว ตี มึงแซวกูบ่อยมากมึงคิดอะไรกับกูเนี่ย
ดีดี
เดี๋ยว
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆใจเย็นใจเย็น
มันคิดกับใครไม่ได้แล้วมันคิดกับกูคนเดียว มันเห็นกูแก้ผ้าอยู่สองครั้งแล้ว อ่ะ เข้าสู่โหมดเรียบร้อยนะฮะก็ ให้ผมเป็นตัวแทนแล้วกันเนาะนะจะได้เพราะถ้า10
ได้ครับพี่ตุ้ยได้เลย
คน10ประโยคก็จะยาวอยู่นะฮะก็ เป็นตัวแทน True Fantasia เลยแล้วกันนะฮะขอบคุณนะฮะกับทริปดีๆแบบนี้นะฮะที่ทำให้ พี่ๆน้องๆแฟนคลับ AF นะฮะที่ ยึดแน่นกันมาตั้งแต่สมัยยุคโอ้เก่ามากนะฮะเคยเป็นแฟนคลับคนอื่นก็มาเป็นแฟนคลับน้องใหม่ๆนะฮะผมเนี่ยยืนดูมานานแล้วนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะมันดีกับการที่แบบว่ามันทำให้ตำนาน AF ยังคงอยู่ไม่ว่า เดอะสตาร์มันจะมากี่รอบ
เดอะสตาร์เอาไปด้วยครับ
วันจันทร์เขารับปริญญานะศิลปากรอ่ะ
ผม เห็นไหม แค่เขี่ยเบาๆนิดๆหน่อยๆไม่มีนะฮะแต่ มันทำให้ AF มันยังแข็งแกร่งอยู่นะฮะ ตีพอละหมดเวลาแล้วมึงเผากูแรงมากเลย ไม่ใช่น้องกูปวดยันลูกปวดอะนะฮะก็ขอบคุณครับขอบคุณว่าเอาไว้สวยๆก่อนฮะไว้สวยๆนะฮะไว้สวยๆ
ครับ
นะฮะ พี่ๆน้องๆ AF เขาเสียตังค์ตามเรามาเที่ยวนะฮะถึงขนาดนี้นะครับก็ หวังว่าทริปต่อไปนะฮะก็จะมีจังหวัดใหม่ๆประเทศใหม่ๆนะฮะ ที่เราจะได้ไปเที่ยวกันสนุกสนานมากขึ้นนะครับแล้วก็ ความสุขความสามารถของน้องๆเนี่ยก็จะพัฒนากันไปเรื่อยๆนะฮะกับ น้องทุกๆคนนะฮะนี่แค่เป็นส่วนหนึ่งนะนานๆจะมารวมตัว10 คนนี่ขนาด10 คนของมันเยอะกันขนาดนี้นะครับผมเชื่อว่าน้องอีกหลายๆคนที่ พี่ๆเพื่อนๆยังไม่ได้สัมผัสเนี่ยผมว่าน่าจะมีอะไรที่มันน่าค้นหามากกว่านี้ว่ายังไงก็ทริปนี้ก็ หวังว่าจะมีความสุขได้ไม่มากก็น้อยนะฮะวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะฮะก็เก็บเกี่ยวมาให้สุดๆคืนนี้พวกเราเต็มที่แล้วนะฮะก็ ขอให้ทุกคนสนุกสนานกันแล้วกันครับมีความสุขมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณวงดนตรีนะครับวงดนตรี
ขอบคุณวงทเวนตี้ทาวด้วยครับ
คุณเรนทาว
นะครับใครอยากมอบอะไรให้น้องเชิญด้านหน้าเลยนะครับเดี๋ยวน้องโต้จะแจ้งกำหนดการต่อนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ